ได้ว่าเวลาเรา วาดเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องมองเห็นค่าน้ำหนักที่มันเป็น มันมันมันเป็น step step นะครับ อย่างรูปแรกเนี่ยที่กำลังลงน้ำหนักให้เห็นเนี่ยนะครับ เป็นรูปทรงกระบอกแบ่งออกเป็นสี่ สี่ step หรือว่าสี่ช่องนะครับ สี่ช่องก็ไล่น้ำหนักวิธีการให้ง่ายที่สุดก็ไล่น้ำหนักจากสีที่เข้มสุดก่อนก็น่าจะเป็นสีดำดีที่สุดนะครับ แล้วเราเราก็มาดูฟากตรงข้ามนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าทรงกระบอกเนี่ยจะมีความความลึกนะครับเป็นปริมาตรของพื้นที่ว่าง นะครับก็จะเห็นได้ว่าค่าน้ำหนักจึงมักจะอยู่ตรงข้ามกัน ทีนี้เวลาเกลี่ย ร่องรอยของดินสอเนี่ย นักเรียน ไม่ต้องรีบก็ได้ครับให้ดูว่าถ้าตรงไหนที่ว่ามันยังไม่เสมอกันเนี่ยให้ให้ให้ไประบายเฉพาะตรงที่มันด่างหรือที่มันขาวเพื่อเกลี่ยให้มันเสมอกัน ตามในตัวอย่างบนคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้ว่าเราได้แล้วอย่างละสองช่องนะครับคือสีเข้มแล้วก็ไล่มาเป็นสีที่อ่อนกว่าแล้วก็แล้วก็สีขาวก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปไประบายก็ได้อาจจะปล่อยเป็นสีขาวไปเลยก็ได้เพราะมันสามารถที่จะกำหนดมิติได้แล้วเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เพียงแค่เรารู้สามค่าน้ำหนัก คืออ่อนกลางแก่แค่สามน้ำหนักเท่านั้นเราก็จะสามารถสร้างมิติของรูปทรงเนี่ยได้ไม่ยากแล้วนะครับทีนี้การไล่เรียงค่าน้ำหนักเนี่ยครับนักเรียนจะต้องไล่เรียงให้ให้น้ำหนักมันตัดกันเองจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้เข้าใจในเรื่องของค่าน้ำหนักแท้ๆของมันนะครับมันจะมี เพลนหรือหรือระนาบของของน้ำหนักนะครับอย่างรูปกรวยก็เช่นกันเราก็แบ่งออกเป็นสี่ช่อง รูปกรวยเนี่ยจะเป็นปริมาตรของพื้นที่ว่างเช่นกันเช่นเดียวกับรูปทรงกระบอก นะครับเพราะฉะนั้นเวลาการลงน้ำหนักเนี่ยฟากตรงข้ามซึ่งเป็นฟากที่อยู่ทะแยง มุมไปด้านหลังเนี่ยนะครับที่แสดงเห็นความว่างของพื้นที่ว่างของกรวยเนี่ยก็เริ่มจากสีดำมาก่อนเช่นกันแล้วก็ไล่ไปหาสีที่เป็นสีเทาเข้มที่อยู่ติดกัน แล้วก็มาเป็นสีที่เป็นสีเทาอ่อนนะครับ เป็นสีที่ถัดไป แล้วก็สีขาวเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแรงเงานะครับ เพียงแค่สามน้ำหนักคืออ่อนกลางแก่ก็จะสามารถแสดงมิติทั้งรูปกรวยแล้วก็รูปทรงกระบอกเนี่ยได้ไม่ยาก นะครับทีนี้ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะต้องพยายามอย่าให้มีไอ้อะไรนะครับในเรื่องของเส้นที่มันผ่านผ่านระนาบนะครับ นะครับอย่าอย่าไปตัดเส้นทีนี้มาดูการลงน้ำหนักของรูปทรงกลมบ้าง รูปทรงกลมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นหกน้ำหนักเลยนะครับเห็นไหมครับรูปกลวยเนี่ยสี่น้ำหนักรูปทรงกลมเราแบ่งเป็นหกน้ำหนักเลย เริ่มแรกก็เราเริ่มจากสีเข้มสุดก็น่าจะเป็นสีดำก่อนตรงขอบหรือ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 ด้านที่ว่าเป็นขอบเลยก็ได้นะครับแต่บางคนนั้นอาจจะเริ่มที่เว้นไว้หนึ่งช่องก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหาแต่ในวิดีโอชุดนี้นำเสนอ สีเข้มสุดอยู่ที่ขอบนะครับให้สังเกตดูน้ำหนักเราจะใช้เพียงแค่สามน้ำหนักนะครับคือใช้อ่อนเข้มแล้วก็สีที่เป็นกลางก็คือสีเทาเข้มแล้วก็สีเทาอ่อนเห็นไหมครับนี่หนึ่ง สองอันนี้กำลังระบายน้ำหนักที่สามอยู่ส่วนน้ำหนักที่สี่ก็เว้นขาวเอาไว้แล้วก็ไปต่อด้วยน้ำหนักถัดไปก็เป็นน้ำหนักสีสีเทาอ่อนแล้วก็สีเทาที่มันเข้มขึ้นยังไม่เป็นสีดำนะครับ เห็นได้ว่ามีอยู่สามน้ำหนักบวกกับอีกสองน้ำหนักซึ่งเป็นน้ำหนักเสมอกันกับด้านด้านซ้าย นะครับทีนี้เรามาดูในรูปทรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมบ้าง ในรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่าน้ำหนักเราแบ่งแค่สองค่าน้ำหนักเท่านั้นเองคือเราเราระบายได้เลยโดยไม่มีการแบ่ง สิ่งหนึ่งนะครับที่ที่ที่อยากจะบอกนักเรียนนะครับในการเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยถ้าหากว่าให้สังเกตดูผิวเป็นหลักถ้าผิวมันโค้งเนี่ยให้นักเรียนระบายแบบมีน้ำหนักที่มันกลมกลืนกันแต่ถ้าผิวมันเรียบเนี่ยให้ระบายเรียบๆไปเลยนะครับอย่างรูปทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ ระบายเรียบไปเลย ใช้น้ำหนักแค่สองน้ำหนักเท่านั้นเองนะครับคือน้ำหนักเข้มสุดกับน้ำหนักกลางหรือน้ำหนักอ่อนกว่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะเว้นขาวเลยถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เราเลือกระบายนะครับเลือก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 แรงเงาไม่ใช่ระบายนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นวิชาวาดเขียนเราใช้เราใช้เส้นอันนี้เราเรียกว่าแรงเงาครับเลือกแรงเงาในในส่วนที่เป็นเป็นสีเข้ม ที่มาดูรูปอีกรูปหนึ่งครับเป็นรูปปริซึมนะครับเห็นได้ว่าพื้นผิวเรียบเช่นกัน ไม่ต่างอะไรไปจากรูปทรงสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นการแรงเงานะครับเราจึงใช้แบบแรงเงาแบบเรียบๆเลย นะครับแรงเงาเรียบๆเลยมันก็จะให้มิติได้ไม่ยาก นะครับอันนี้เป็นการแสดงค่าน้ำหนักอ่อนแก่บนรูปทรงเรขาคณิต นะครับแบ่งเป็นสอง สอง สองน้ำหนักเท่านั้นเองนะครับโดยเฉพาะในส่วนของรูปทรงปริซึม นะครับและรูปถัดมากำลังทำอยู่นี้นะครับก็เป็นรูปทรง พีระมิดครับ นะพีระมิดจะสังเกตดูว่าถ้าเราต่อยอดไปจะฐานของมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ถ้าเรามองด้านนี้บางทีอาจจะตีความเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้แต่ในภาพเป็นรูปพีระมิดครับมีสองน้ำหนักเช่นกันครับ ทีนี้พอมาดูรูปถัดมานะครับก็เป็นรูปทรงไข่นะครับ เราก็แบ่งออกเป็นแค่แค่สี่น้ำหนักนะครับ แค่สามน้ำหนักเช่นกันคือเราแบ่งออกเป็นสี่ช่อง นะครับแบ่งออกเป็นสี่ช่องแล้วเริ่มระบายจากเริ่มแรงเงานะครับเริ่มแรงเงา นะจากน้ำหนักเข้มมาก่อน นะครับแล้วก็ไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงที่ที่ขอบที่เป็นน้ำหนักซึ่งปล่อยปล่อยสีขาวเอาไว้ นะครับซึ่งเป็นรวมเบ็ดเสร็จแล้วถ้ารวมขาวด้วยเนี่ยน่าจะเป็นสี่ step หรือว่าสี่ สี่ plane หรือว่าสี่ระนาบน้ำหนักนั่นเองนะครับ ทีนี้รูปสุดท้ายนะครับเป็นรูปทรงรีครับรูปทรงรีก็แบ่งช่องน้ำหนักน่าจะใช้ยึดหลักเดียวกันกับรูปทรงกลมก็ได้นะครับเพื่อจะให้มีให้จำไว้เลยครับนักเรียนถ้าหากว่าต้องการน้ำหนักให้มันกลมกลืนกันมาก ยิ่งมากเท่าไหร่ความกลมกลืนจะมีมากเท่านั้นนะครับแต่ในตัวอย่างของวิดีโอชุดนี้นะครับเห็นได้ว่าเราเลือกใช้ ค่าน้ำหนักที่ไม่ไม่ไม่กี่ค่าน้ำหนักนั่นเองครับเราใช้เป็นแค่อ่อนกลางแล้วก็แล้วก็แก่นะครับและแก่สุดเราใช้เป็นสีดำเป็นหลักนะครับ เราใช้สีดำเป็นหลักเพราะฉะนั้น นักเรียนเอาไปฝึกทำแล้วก็ฝึกปฏิบัติได้นะครับ แล้วเราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการแสดงค่าน้ำหนักอ่อนแก่บนรูปทรงเรขาคณิตแน่นอนนะครับ รูปทรงเรขาคณิตนี้ก็เป็นรูปทรงพื้นฐานที่จะนำไปใช้วาดรูปต่างๆได้นะครับ